ทำไม Vivienne Westwood มีคนต่อคิวหน้าร้านด้วยวะ ไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะ ไม่ทันหมดเราก็แบบ เจ็บใจมาก แต่ฉันได้มาแล้ว อันนี้รีวิวแบบเกิดขึ้นจริงจากการใช้งานจริงนะครับ คือของแทบไม่มีให้เลือกเลย เราต้องอยู่แบบเนี้ยยึกยึกอยู่ตลอดเวลา คลิปนี้ขออนุญาตเซ็กซี่นิดหนึ่งนะครับ เปิดอกกันนิดนึง เนื่องจากเราต้องใช้แผงคอด้านบนในการ represent สิ่งที่อยู่ตรงด้านหน้า คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งว่าจะรีวิวอะไรนะครับ Vivienne Westwood ทั้งหมดที่เรามีนะฮะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะครับทุกคน มีแค่ สี่ ชิ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าที่ต้องหยิบมาพูดในคลิปนี้เนี่ย เนื่องจากอยู่ๆเราก็รู้สึกว่า Vivienne Westwood นั้นได้รับความนิยมชมชอบอย่างมหาศาลณปัจจุบันนี้ ที่รู้ว่าเขาเป็นกระแสเนื่องจากออฟฟิศบอสอยู่ใกล้เซ็นทรัลเอมบาสซีใช่ไหมปกติเวลาเราเบื่อๆกลางวันเนี่ยเราก็จะไปเดินเล่นนะครับแล้วก็เข้าไปในช็อป Vivienne Westwood ปีที่แล้วอ่ะทุกคนบอสสามารถเดินเข้าไปได้เลย แล้วของมีเต็มร้านมีให้เลือกเยอะมาก อย่างกระเป๋าที่เห็นตรงด้านหน้าเนี่ยเราก็ได้มาปีที่แล้ว แล้วก็เข้าไปโดยที่แทบไม่ต้องแย่งชิงอะไรเลย ไม่มีคนมาต่อคิว นานๆทีจะมีแบบฝรั่งหรือว่าต่างชาติเดินเข้ามาสักคนสองคนอะไรเงี้ยเราก็แบบชิลมากแล้วก็ดูของได้สบายมาก แต่ล่าสุดครับไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเราอยากได้สร้อยคอ เพราะว่าเออ Vivienne Westwood เขาเนี่ยราคาดีแล้วก็จิวเวลรี่เขาก็ไม่ได้แพงมากใช่ไหมเราก็เลยไปที่ Embassy เช่นเดิมนะครับแล้วก็จะเข้าไปในช็อปปรากฏว่าเห็นคนต่อแถวยาวมากแล้วเราก็แบบเอ๊ะเขามีอีเวนต์กันหรือเปล่า <laughs> เรายังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่า เฮ้ยเฮ้ยมึงทำไม Vivienne Westwood มีคนต่อคิวหน้าร้านด้วยวะ ไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะ ปรากฏว่าเราก็เออคนเยอะก็เลยไม่เข้าใช่ไหมครับทุกคน อ่ะกลับไปทำงาน ตอนเย็นเลิกงานก็เอ้ยไหนแวะไปนิดนึงดีเพราะว่าอยากได้สร้อย ก็เข้าไปที่ร้านแทบไม่เหลือของอะไรให้ดูแล้ว เราก็เลยถาม เอส เอ เขาก็บอกว่า เออพอดีของเข้าใหม่แล้วคนก็เข้ามาซื้อกันนะครับสร้อยมุกที่เราอยากได้นั้นก็หมดไป <laughs> ฉันก็เศร้ามากแต่ว่าก็ได้มาเส้นหนึ่งนะครับก็คือเส้นตรงด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นแบบไหนเนาะอันนี้ก็คือคลาสสิกมากๆโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนชิ้นแรกนะครับเอาจริงสองชิ้นนี้เนี่ยเคยทำคลิปรีวิวเต็มไปแล้วก็ไปย้อนดูกันได้นะครับชิ้นแรกคือกระเป๋าสะพายฮะแบบนี้เลยเดี๋ยวขึ้นชื่อรุ่นให้นะครับทุกคนเพราะจำไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้หน้าตาเขาน่ารักมากทุกคนเห็นป่ะมีโลโก้ที่เขาเรียกว่า orb ด้านหน้านะครับทำเป็นแบบนูนๆไว้นะฮะเท่ดีใบนี้น่ารักมากนะครับทุกคนขนาดกำลังดีเลยนะครับว่าใช้ในวันที่เราไม่ได้ไปทำงานนะครับไปวันชิวๆเพราะว่าเวลาไปทำงานคือแบกของเยอะมากไม่สามารถใส่ไปในใบนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวเต็มนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปดูรีวิวเต็มก็ย้อนไปดูกันได้นะครับก็ด้านในเขาก็จะมีช่องเดียวเลยครับทุกคนแล้วก็จะมีแบ่งเป็นจะเรียกช่องเดียวได้ไงวะมีสามช่องแล้วกันอ่ะมีช่องหลักตรงกลางนะครับนี่เขาจะมีสายยาวมาให้อ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเห็นไหมเอ่ยจะมีช่องหลักตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนช่องเล็กๆไว้สำหรับใส่ของเนาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเอาจริงๆขนาดพอสมควรเลยนะคือใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยแต่ว่ามันใช้ไปทำงานไม่ได้เพราะว่าเรามีของมากมายที่ต้องเอาไปนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นช่องด้านหนึ่งช่องด้านหนึ่งคืออะไร <laughs> มีหนึ่งช่องนะครับก็เปิดได้เลยแล้วก็ใส่ของได้ใส่ iPhone Pro Max ไม่ได้แต่ว่าใส่ Pro น่าจะได้นะครับอันนี้สิบเอ็ด Pro Max ของเราลงไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถใส่ได้เนาะก็แต่ว่าถ้าใครใช้โทรศัพท์เล็กกว่านี้แบบพวก Samsung Flip อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใส่ได้นะครับใส่สายแล้วก็น่ารักมากทุกคนเวลาบอสสะพายมันก็จะแบบ cross body ตลอดไม่ชอบสะพายกระเป๋าข้างเดียวเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทรงไหล่แล้วด้วยแหละไหล่แล้วพอพอเราออกกำลังกายเยอะๆใช่ไหมตรงนี้มันจะโหนกแล้วมันก็เลยทำให้เหมือนแบบไหล่มัน slope พอสะพายข้างเดียวอะเราต้องอยู่อย่างเงี้ยยึกยึกอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยรู้สึกว่าเออ Cross body นี่แหละตอบโจทย์เราสุดแล้วนะครับเนี่ยก็จะ cross body ไปอย่างนี้มันก็เข้ากับลุคแต่งตัวง่ายแล้วด้วยความที่มันเป็นสีดำเรียบๆด้วยนะครับอะไหล่เงินอีกนะครับเป็นสเปคเราเลยนะฮะผู้ชายใช้ได้ง่ายมากนะครับส่วนผู้หญิงก็ใช้ได้มันแบบ feel เท่ๆอะทุกคนใบเนี้ยโคตรชอบแล้วก็ใช้บ่อยมากนะครับรักเลยใบนี้ ราคาถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ หมื่นสี่พันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับใบนี้เนาะชิ้นต่อมานะครับเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับเคยทำรีวิวไว้แล้วเช่นกันนะครับก็ลองไปย้อนดูได้แต่ว่าวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูอีกแบบเร็วๆเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบนี้ครับทุกคนสวยมากนะครับสิบรอบอะไหล่เงินตามสเปคเรานะครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Orb อยู่เช่นกันคือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าบอสเป็นคนชอบใช้กระเป๋าสตางค์ใบใหญ่เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ครับทุกคนแต่ว่าพอพักหลังมาเราต้องไปทำงานที่ออฟฟิศบ่อยขึ้นแล้วต้องแบกของมากขึ้นนะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเริ่มไม่ตอบโจทย์ในการพกกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่แล้วแต่ว่าคือยังพกไปนะแต่ไม่ได้ถือออกมาใช้เวลาขึ้น บี ที เอส อะไรเงี้ยเพราะมันพลุงพลังมากใบนี้ครับทุกคนมันตอบโจทย์มากเพราะว่าเขาใส่บัตรได้เยอะมากนะครับนี่ด้านในใส่บัตรได้เยอะมากๆนะครับซึ่งตอบโจทย์กับมนุษย์บัตรเยอะอย่างเรามากๆนะครับอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะว่าชีวิตจริงคนเราก็คงไม่ได้ใช้บัตรทุกใบทุกวันหรอกแต่ว่าเราต้องพกไปเพื่อความอุ่นใจบางทีมันเกิดอุบัติเหตุว่าต้องใช้บัตรใบนั้นใบนี้หรือว่าบางทีร้านที่เราซื้อของเนี่ยเขามีโปรโมชั่นร่วมกับบัตรอีกใบหนึ่งที่เราไม่ได้พกไปใช้ประจำเนี่ยเราก็พกไว้อุ่นใจกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครชอบไซส์แบบนี้นะฮะผู้ชายใช้ก็คือถือเท่มากนะครับแล้วก็หนังเขาวัสดุคือดีมากในราคาอันเนี้ยไม่ถึงหมื่นรู้สึกจะ เก้าพัน กว่าบาทแต่อันนี้รีวิวแบบเกิดขึ้นจริงจากการใช้งานจริงนะครับคือวัสดุอะไรดีหมดหนังเหนิงดีหมดทุกอย่างอะไรยังโอเคสวยงามแต่สิ่งที่มันพังก่อนใช้มาแล้วยังไม่ถึงปีแล้วพังอ่ะคือยาแนวด้านบนครับยาแนวคือส่วนที่ตรงนี้ครับทุกคนที่เขาเป็นเหมือนแบบคล้ายๆยางอ่ะเออเขาเรียกยาแนวใช่ไหมนั่นแหละของบอสอ่ะอันนี้คือเอาไปซ่อมมาแล้วเลยสวยงามแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้นี่คือแหกแบบมันเหมือนมันแตกหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่ารอยเย็บหรือว่าหนังใดๆเนี่ยคือสภาพดีหมดเลยนะครับก็เอาไปประกอบการพิจารณาเนาะแต่ถ้าคุณอยากได้ใบแบบนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับอันนี้บอสได้มาจากช็อป Embassy เหมือนกันณวันนี้เนี่ยคงยากหน่อย <laughs> เพราะอย่างที่บอกว่าพอเป็นกระแสขึ้นมาคนก็นิยมชมชอบมากนะครับก็เลยของแทบไม่มีให้เลือกเลยก็ลองไปดูเนาะมากันถึงสิ่งที่หลายๆคนน่าจะหวีดร้องกันตอนนี้ที่เป็นกระแสกันตอนนี้นะครับพวกกระเป๋าอะไรเนี่ยบอสคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าจิวเวลรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไปถึงปุ๊บของหมดทันทีนะครับเวลาของลงเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะอัปเดตทาง ไลน์ Official ของทางแบรนด์เนาะเล่าเหตุการณ์ล่าสุดก่อนคือตลกมากเส้นแรกเนี่ยคือเส้นนี้ซึ่งเป็นเส้นที่คลาสสิกมากๆนะครับที่บอสได้มาแล้วอีกวันนึงเนี่ยคือตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขามีการอัปเดตกันผ่าน ไลน์ เดี๋ยวนี้เนาะเราก็เลย add ไลน์ไว้แล้วมีวันหนึ่ง ไลน์ เด้งมาว่าเดี๋ยวจะมีของเข้า สิบโมงซึ่งเป็นเวลาห้างเปิดใช่ไหมให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปต่อคิวก็คือเข้าไปซื้อได้เลยเราก็เอ้ยไหนแวบไปดูซิเราไปประมาณ สิบโมงสิบห้าอะไรเงี้ยคือลงไปซื้อของพอดีแล้วก็เลยแวบไปดูมีคนต่อคิวแล้วทุกคนแล้วเราอยากได้สร้อยที่มันเป็น pearl มากๆใช่ไหมที่มันเป็นไข่มุกอะครับทุกคนปรากฏว่า ไม่ทันหมดเราก็แบบ เจ็บใจมาก แต่ฉันได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวว่ากันว่าได้มายังไงอะไรยังไง เอาเส้นแรกก่อนละกันเนาะที่เรามีนะครับคือเส้นนี้นี่นะครับด้านในเขาจะใส่เป็นถุงผ้าเล็กๆแบบนี้มานะครับคือวัสดุอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ของ Vivienne นะครับไม่ค่อยมีอะไรให้น่ารีวิวเท่าไหร่แต่ว่าเออดูของข้างในเลยแล้วกันนี่นะครับอันนี้คือตัวคลาสสิกมากๆนะครับก็คือจะเป็นสร้อยสีเงินธรรมดานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Orb นะครับแต่ว่าตัวที่บอสซื้อมาเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่มีคริสตัลฝังอยู่นะครับทุกคนซึ่งมันน่ารักมากๆเว้ยเหตุผลที่ฉันต้องเปลือยอกเพราะว่านี่แหละเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับว่าพอใส่แล้วหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้คือใส่บ่อยมาก ใส่มาแล้วก็จะประมาณนี้ครับทุกคนคือความยาวเนี่ยระยะมันพอดีมากๆนะครับปกติเวลาบอสใส่เสื้อด้านในเนี่ย เสื้อคอกว้างของบอสก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะเห็นสร้อยพอดี หรือว่าถ้าเราจะใส่เสื้อคอแคบหน่อยเนี่ยสร้อยเขาก็จะเลยมาพอดี ซึ่งมันก็จะสวยมากๆ ตัวนี้นะครับบอสได้มาในราคา สี่พันห้าร้อย บาท อันนี้จำได้ อันนี้ได้มาจากช็อปเอมบาซีที่ไปตอนเย็นวันนั้นแล้วมันเหลือครับทุกคนก็เลยได้เส้นนี้มานะครับแล้วใส่บ่อยมากที่เห็นเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะครับอ่านจากเว็บไซต์รู้สึกว่าวัสดุเขาจะเป็น brass หรือว่าทองเหลือง ซึ่งส่วนตัวบอสรู้สึกชอบนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเงินแท้เนี่ยบางทีมันอาจจะดำเวลาใช้ไปสักพักเนาะหรือว่าบางทีคอเราแพ้มันก็จะดำถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยมันก็จะ cheap ไปนิดนึงในแง่ของความเป็นแบรนด์แล้วก็วัสดุเนาะแต่ว่าเอาจริงสแตนเลสมันก็ดูแลง่ายนะครับแต่ว่าพอเป็นทองเหลืองแบบนี้แล้วเขาน่าจะชุบสีเงินออกมาแบบนี้มันก็เลยทำให้สวยมากๆนะครับก็เส้นแรกนะครับสำหรับ Vivienne Westwood ขออนุญาตใส่ไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเส้นต่อไปนั้นก็เป็นสร้อยใช้คำว่าเส้นเนาะเป็นสร้อยแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา <laughs> อยากได้คนึงหาจะใช้คำนี้เป็นการที่แบบไขว่คว้ามาจนได้นะครับก็คืออย่างที่บอกนะว่าแน่นอนแหละ ฉันไปช็อปแล้วมันไม่ทันนะครับ ไม่ได้ pre-order แต่อย่างใด ตอนแรกอาจจะ pre-order แต่เราก็เหมือนเราไปดู YouTube ช่องหนึ่งนะครับเขาสั่งผ่าน vivienne westwood dot com เลย ซึ่งสามารถ ship มาไทยได้ เราก็เลยเข้าไปส่องๆดูในเว็บ แล้วก็กดซื้อนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าราคามันง่ายมาก เพราะราคาเขารวม duty ต่างๆแล้วนะครับ พวกภาษีนำเข้าแล้ว แพงกว่าในช็อปครับทุกคน ในช็อปเนี่ยราคาเส้นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ที่บอสได้มาเนี่ยบวกค่าภาษีแล้ว บวกค่าขนส่งแล้วทั้งหมดประมาณ เก้าพันสี่ร้อย นิดๆนะครับ แต่ว่า มันจุกนะ แต่ก็ยังถูกกว่าร้าน pre ร้าน pre ประมาณหมื่นนิดๆหมื่นแปดร้อยหรือสักอย่างอ่ะตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่าสามารถออเดอร์เองได้นะครับพอรู้ว่าออเดอร์เองมาได้เนี่ยก็สั่งเองแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกในการวุ่นวายกับเรื่องการนำเข้าการสั่งซื้ออะไรเงี้ยร้าน pre ก็ตอบโจทย์นะครับไม่ใช่ว่าแบบแพงเวอร์คือต่างกันนิดเดียวเอาจริงนะครับก็อ่ะมาดูหน้าตาน้องเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง พร้อมหรือยัง ดูดิ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ ซึ่งฉันเชื่อว่าคนต้องมีคำถามแน่ๆว่าไข่มุกที่เขาใช้นั้นไข่มุกแท้หรือเปล่านะครับก็ไปดูในเว็บไซต์มาแล้วเขาเขียนว่า Swarovski Pearl เราก็เอ๊ะ Swarovski Pearl คืออะไร คือไข่มุกแท้แบรนด์ Swarovski หรือเปล่า ไม่ใช่ครับทุกคนเป็นไข่มุกจากแลบนะครับเป็นไข่มุกสังเคราะห์ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันสวยมากๆเว้ยสีสันความวาวอะไรเงี้ยคือแบบเออดูดีจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวขอเอาเส้นนี้ออกก่อนละกันนี่นะครับใส่ออกมาแล้วความยาวก็จะประมาณนี้นะครับตอนซื้อเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้ชายระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะมีสองไซส์มั้งรู้สึกจะเป็น choker อันนึงอันนั้นเป็นของผู้หญิงนะครับไซส์นั้นนะบอสใส่ไม่ได้มันจะรัดคอไปเลยนะครับ แต่อีกไซส์หนึงเนี่ยเขาจะเขียนว่า Man Mini Brass Relief อะไรสักอย่างนะครับเป็นไซส์สำหรับผู้ชายนะครับก็ความยาวจะประมาณนี้เลยเวลาใส่มานะครับจะสั้นกว่าเส้นเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ว่าพอใส่มาแล้วเนี่ยมันก็จะพอดีมากๆนะครับต่อให้ใส่เสื้อข้างในเนี่ยก็จะแบบคิดว่าใส่กับเสื้อคอกว้างนิดนึงนะครับเพื่อให้ pearl เนี่ยมันอยู่บนผิวเราอ่ะมันจะเด่นมากกว่า หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ใส่เป็นคอแคบหรือคอเต่าไปเลยสร้อยมันก็จะเด่นขึ้นมานะครับแต่จริงๆตัว pearl เขาก็เด่นมากๆแล้วอ่ะยิ่งพอใส่กับ blazer แบบเนี้ยมันยิ่งดูแบบเฮ้ยจริงจังฉันมีความจริงจัง <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนก็เอามาให้ดูแบบเร็วๆคร่าวๆนะครับเนื่องจากเรามีแค่สี่ชิ้นเท่านั้น แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆเป็นกระแสคือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นว่าทำคลิป YouTube เนื่องจากคือเราอะสารภาพตรงๆว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกเว้ยแต่ว่าพอช่วงนี้เราอินเรื่อง accessory มากขึ้น คือถ้าใครเห็น ไอ จี บอสอะบอสจะใส่เครื่องประดับมากขึ้นนะครับอยู่ๆก็อยากใส่อะเพราะเมื่อก่อนเราเป็นคนขี้รำคาญมากทุกคนคือใส่นาฬิกาใส่สร้อยใส่แหวนอะไรไม่ใส่เลยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยชอบมากแล้วก็แบบซื้อใหญ่เลยนะครับก็อ่ะเออมันมีพอสมควรและสี่ชิ้นก็น่าจะพอรีวิวได้ก็เอามาให้ทุกคนดูเป็นทางเลือกเนาะเผื่อใครแบบไปที่ช็อปแล้วแล้วรู้สึกหงุดหงิดใจแบบเราว่าเอ้ยไอสิ่งที่อยากได้มันไม่ได้สักทียอมจ่ายแพงขึ้นหน่อยก็สั่งออนไลน์มาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าทุกคนชื่นชอบให้เราหยิบอะไรมารีวิวแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝาก subscribe like share follow YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok Threads นะครับทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะแหวนสวยไหมเดี๋ยวไว้มาทำคลิปให้เดี๋ยวขอรวบรวมให้มันเยอะกว่านี้ก่อน bye ก่อนจากกันไปทุกคนฉันมีอะไรจะสารภาพ คือก่อนที่ฉันจะซื้อเส้นนี้มาจากช็อปออนไลน์อ่ะเราก็แบบขวนขวายไงอยากจะได้แบบของถูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปดูร้านวินเทจมือสองซึ่งฉันว่าฉันได้ของปลอมมาวะเอาแค่กล่องอะวัสดุก็ต่างกันแล้วเว้ย ถ้าดูในกล้องเนี่ยบอสคิดว่าไม่เห็นความแตกต่าง แต่ถ้าคุณมีของแท้ที่อยู่บนคอเรา คุณจะรู้ทันทีว่าไข่มุกมันก็คนละสีกันแล้วอะ